สวัสดีครับ สวัสดีครับ Forever ฮะ
ครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้ว
ก็สวัสดีครับผมบีเวอร์นะครับ
ครับ สวัสดีครับต้นหลิวครับ
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับเงินครับ
อ่ะ
ทำไมอ่ะโอเคอ่ะ
โอเคฮะ สวัสดีครับพายครับ
สวัสดีครับกอบครับ
สวัสดีครับบาสครับ
สวัสดีครับ Maxky ครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ
สวัสดีครับปอนครับ
สวัสดีครับมีนครับผมกลับ
เอ้ยตึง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 
พี่เนียนพี่เนียน
โอเค อันนี้คือผ่านมาสักพักแล้วแล้วเราได้กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Fourever You Part สอง อยากลองถามพุ่มกับก่อนเลยว่า Part สองเนี่ยเป็นยังไงบ้างดูแล
ก็สนุกมาก ๆ เลยครับ ได้เจอกับน้อง ๆ ทุกคนอะไรอย่างนี้ครับผม เราผ่านมรสุมกันมาประมาณนึง
เยอะแยะเลย
ตั้งแต่ที่ถ่ายเปิดกองมาจนถึงคิวล่าสุดนะครับ ก็ก็สนุกดีครับผม
อ่าแล้วเด็กๆล่ะคะ ตอนนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับ
อืมจริง ๆ เราเราเจอกันบ่อยอยู่แล้วครับ เพราะว่าอ่า
อาจจะเจอกันใน part
part
การทำงานในรูปแบบอื่นมากกว่า
ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบผู้กำกับกับนักแสดง
ครั้งแรกครับผม
แล้วบรรยากาศในกองเป็นไงบ้าง part สองได้กลับมาเจอกันครบทุกคนเลย
อืมสนุกมากครับ เพราะว่าคือ part แรกเราก็เหมือนกับว่าเพิ่งเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกเนาะก็มีการละลายพฤติกรรมกัน แต่ว่าพอ part สองคือเราสนิทกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเจอกันก็เหมือนแบบเหมือนมาเจอเพื่อนในที่ทำงานนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าทีมงานทุกคนน่ารักมากเพราะทุกคนแบบว่าแบบเป็นกันเองสุดๆแล้วเราก็รู้สึก joy ไปด้วยเวลาแบบทำงานก็จริงๆเหมือนมาเที่ยวเลยครับ แต่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
มาเที่ยวเล่น
มาเที่ยวเล่นเลย
เล่นแต่ว่าเราได้ไปกองหลาย ๆ หลาย ๆ โลนะครับไปไปต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยครับก็สนุกมากครับอืม
อ่ะก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นกันอยากให้ทุกคนเล่าให้หน่อยว่า part สองเนี่ยเราจะได้เจออะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่อง
ตามเจ้าฟ้าไต้ฝุ่นก่อนเลย
อ่ะต้นฟ้าไต้ฝุ่นนะครับ โอเคครับผม
ต้นฟ้าไต้ฝุ่นก็จะเป็นเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับพี่น้องสองคนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
นะครับบ้านติดกัน แล้วก็มันต้องมีเรื่องให้ทั้งสองคนจะต้องแยกจากกัน
ครับผม
อีกคนหนึ่งไปเรียนอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทำให้ตัวอีกคนหนึ่งเนี่ยต้องตามไป
อ่าครับผมคือมันจะมีปมของตัวละครของตัวไต้ฝุ่นเนาะที่แบบจะมีปัญหาทางบ้านของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาตั้งใจจะมาเรียนที่เชียงใหม่เพื่อเจอกับต้นฟ้า แต่ว่าพอเจอปุ๊บก็จะมีคอนฟ lict ต่างๆ ที่ทำให้เขาต้องหลบหน้าต้นฟ้าไป ต้นฟ้าก็เลยงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเงี้ยครับซึ่งสุดท้ายจะลงเอยกันไหมก็เดี๋ยวรอติดตามดูในซีรีส์แล้วกันนะครับ
ต้องลุ้นไหมว่าจะขมหรือจะแบบมา way ไหนยังไง
ผมว่าคนที่อ่านนิยายน่าจะรู้อยู่แล้วว่าว่าเป็นยังไง แต่จริง ๆ จะไม่ได้ดราม่าเท่ากับในนิยายครับ เพราะว่าพยายามจะปรับให้มันดูสนุกมากขึ้นย่อยง่ายมากขึ้นครับผม
ถามที่พี่ต้นกับก่อนละกันเป็นยังไงคะกับเรื่องนี้
ก็ ถือว่าไม่ไม่ได้ตอนแรกคิดไว้ว่าน่าจะยากกว่านี้นะครับแต่การทำงาน
เอ้ย
ยากกว่านี้แล้วก็เจอทุกๆคนอย่างเงี้ย
อ่า
ยากกว่าเดิมเยอะเลย
ปวดหัวเลยไม่ใช่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทำงานง่ายขึ้นเพราะว่าทุกๆคนในที่เนี้ยแบบเป็นนักแสดงจริงแบบทำการบ้านมาอย่างหนัก
มีหนึ่ง
ก็เลยว่าว่าการทำงานทุกอย่างมันเลยผ่านไปได้ด้วยดีง่ายมากเลย
จริง
จริงครับจริงครับจริงจริง
ก็คือสรุปก็คือนักแสดงเก่งใช่ไหมครับ
อ่าผู้กำกับเก่งไม่ใช่ ตรงขนาดนี้
หรือมีใครหรือมีใครทำให้ปวดหัวไหมคะแถวนี้
โอ้ยมีอยู่แล้วครับ
อ๋อมีอยู่แล้ว
มีแน่นอนนะ
มีมากค่ะ
แต่เราจะไม่บอกว่าใคร
โอ้โห
เพราะว่าเขาน่าจะรู้ตัวอยู่แล้ว
อ่ะก็ถือว่าเป็นการทำงาน
เป็นสีสัน
ใช่ครับ
น้องใช่ไหมคะอ่ะทั้งสองคนครั้งนี้แบบเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องราวของเราละเป็นยังไงบ้างความแบบรู้สึกเรา
โห
มันจะได้นำเสนอแบบ
ก็เรียกได้ว่าถ้าจริง ๆ แล้วก็จะน่าจะเป็นเรื่องแรกที่เป็นแบบตัวหลักอะไรเงี้ยครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านเยอะมากๆ
อืมครับ
ครับ ก็หวังว่าแบบทุกคนจะชอบนะครับ
เพราะเราก็จริงๆแอบกดดันนะครับ เพราะว่าอย่าง part หนึ่งคือเขาก็ทำไว้ดีมากนะครับทั้งแบบทั้งสองคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีความเฮ้ยแบบถ้าเราเป็นถึงตาเราแล้วเราจะทำได้ดีอย่างที่อย่างที่เขาทำไหมครับแต่เราก็พยายามทำได้เต็มที่ที่สุดครับอืมไม่ว่าคือไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงแต่ก็ถ้าเราดูเราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดีที่สุดสำหรับเราเราสำหรับเราแล้วก็ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ดีแน่นอนครับ
ดีแน่นอน
ครับ
แต่ก็สนใจเพราะว่าแก๊งเรามาครบเลย
อ่า
ครับใช่
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะชาวแก๊งของพวกเราครั้งนี้คุณจะมากันยังไงบ้างบ้าง
ครับก็มาดีแน่นอนครับ
มาดี
พวกเรามาดีนะครับ
มาดีอะครับเพราะว่าแบบจริงๆอย่างที่บีเวอร์บอกก็คือเอ่อค่อนข้างที่จะเต็มที่มากๆครับ แล้วก็ทำการบ้านเยอะมากๆจริงๆเพราะว่าบีเวอร์ก็บอกผมตลอดครับว่าแบบเออตั้งใจมากพี่ part นี้เราเต็มที่
เขาสั่งเลยไหมว่าแบบพี่ต้องตั้งใจนะ
เขาสั่งผมบ่อยครับผมก็พยายามแบบเออขอเขาเรียกว่าขอวิชาจากบีเวอร์ตลอด
บอก
เออ
เก่งมาก
เขาไม่ให้จากความรัก
ใช่
แต่พี่เงินเขาชอบแบบคือถ้ามีซีนแบบได้ได้ถอดเสื้ออย่างเงี้ยเขาก็จะมีความแบบอะไร
ตั้งใจนะ
เขากินข้าวอยู่จะกินข้าวอย่างนี้ใช่ไหมพี่กินข้าวอย่างนี้แล้วกล้องก็จะ pan
อ่าแล้วตอนตอนเขาหันไปป้อนโอเขาจะหมุนไปยังไงนะ
เขาจะหมุนอย่างนี้เลย
เออ
แล้วก็เขาก็กินอย่างนี้
ไม่แต่ล่าสุดคุณก็เล่นฟิตเนสมา คุณก็โชว์อยู่
เฮ้ยผมยังมีไม่เท่าพี่
อ่าโอเค
ต้องเป็นอย่างไร
อ่าไปครับ
ไป part อื่นดีกว่า
เป็น
อาทิตย์ดาวตก
เที่ยวตกเที่ยวตก
อ่า
เราจะได้เห็นของเรื่องตัวเองยังไงบ้างเล่าคร่าว
คร่าวๆใช่ไหมครับ
คร่าวๆนะพี่
ถ้าคร่าวๆต้องโอ๊ตละ
เพราะถ้าเกิดพี่เงินเล่าเนี่ยเต็มแน่นอน
พี่เงินเล่ามันจะยาว
ครับก็ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องของเอ่อสอง character ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากๆครับ คนหนึ่งเป็นแบบพี่อาทิตย์เป็นคนที่แบบทำหาม อีกคนหนึ่งเป็นแบบดาวตกจะเป็นคนที่แบบ introvert ชอบวาดรูปมีเพื่อนน้อยไม่สุงสิงกับใครครับแล้วดาวตกก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรครับแบบมีสัมผัสพิเศษที่สามารถติดต่อกับวิญญาณได้อะไรเงี้ยครับก็เลยไปอยู่หอเดียวกับพี่อาทิตย์และพี่อาทิตย์ ก็มาอยากให้แบบใช้พลังของเราในการติดตามตามหาวิญญาณของคุณแม่ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะได้เห็นทั้งสัมผัสที่ หก ครับ แล้วก็ได้เห็นทั้งความน่ารักของครอบครัวครับ แล้วก็ได้เห็นแบบในหลาย ๆ แง่มุมครับ เลยรู้สึกว่าแบบอยากให้ติดตามครับ
อ่า
teaser คือคน
เรื่องสองก็จบครับ
ใช่ใช่
สุดๆเตียง
ครับผมก็เห็นเอ่อที่แล้วก็สัมภาษณ์ไปก็บอกว่าแบบเอ่อ เอ็น ซี น่าจะร้อนแรงดูเดือดจริงๆผมก็ก็ก็รอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ
แต่พยายามปรับให้เข้ากับบริบทดีกว่าจะได้แบบว่าไม่คุยกันก่อนเลย
ใช่ใช่
จะได้แบบว่าสบายใจ
คุยกันก่อน
จะได้ดูได้ทุกวัยด้วย
อ่าต้องต้องนะนี้ดี
ครับ
ครับต่อไปครับอ่าคู่ที่สามแล้ว
ไทเกอร์เดือนหนาวของเรายังไงดี
ก็
อ่ะลองลองลองเล่าเล่าบ้าง
ก็จะเป็น <coughs> เพื่อนสองคนครับผมที่รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนมปลายครับผมเส้นเรื่องเราก็คือเราจะอยู่แตกแยกออกมาจากเส้นเรื่องของโจฮันนอร์ทใช่ เราจะเล่าถึงกันตั้งแต่มัธยมตอนที่เราเจอกัน เราจะรู้จักกันโดยการแบบไม่ค่อยดีแล้วเท่าไหร่ แล้วก็เราก็เป็นเพื่อนสนิทกันไทเกอร์เดินหนาวแล้วก็เราก็ไปเรียนต่อที่มหาลัยเดียวกันครับผม แล้วก็จะได้รู้จักเพื่อนมหาลัยก็คือนอร์ทแล้วก็มีเพื่อนๆของไทเกอร์กับเดือนหนาวอีกครับ ที่จะมาร่วมด้วยมีทั้งแดนเหนือแล้วก็อีกหลายคนเลยเป็นแก๊งเพื่อนกัน
สรุปง่ายๆคือเป็นเรื่องของเพื่อน
อืม
สองคนนะฮะที่มีความรู้สึกคนหนึ่งความรู้สึกมากกว่า จนจนกระทั่งเราเนี่ยเกิดไปชอบเขาขึ้นมาจริง ๆ จังๆ ก็เลยต้องพยายามทำทุกทางเนี่ยเพื่อให้แบบว่าเขารู้สักที แต่เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็จนกว่าถึงเวลานั้นก็ฝากเอาใจช่วยไทเกอร์ด้วยนะครับตามนั้น
สู้เพื่อน
จริงไหมน็อต
แต่ว่าแต่ว่าไทยทั้งหมดก็ต้องแบบยกเครดิตให้พี่นอต
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าพี่นอตเป็นเหมือนเป็นคิวปิดสำหรับทุกคู่เลย
เออ
เขาไม่รู้จะพึ่งพาใครแล้ว
จะได้เห็นทั้งเออจะได้เห็น
จะพึ่งพาใคร
ทุกเรื่อง
โตขึ้นด้วยรอบเนี้ย
โตขึ้นยังไงพี่ยังไงพี่
เดี๋ยวรอดูรอดู
โตขึ้นมาก ๆ เลยแหละ
มากเลย
ไอตัวนี้
ใช่ใช่ใส่ผ้าเครื่องโตยัง
เราจะเห็นยังไง เป็นเป็นพี่ปีสามไหมปีสองปีสามเออใช่เล่าของเราหน่อยของเราสองคนอ่ะ
หมายถึงว่า
พฤติกรรมเหมือน
แม็กกี้บาร์กับปอนเอิร์ธใช่ไหมครับ
ใน part นี้เป็นยังไง
ก็จะเรียงตามไทำลายไปครับต่อจาก part หนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยว
จะข้างรักมากกว่า special อี พี หรือเปล่า
แน่
มันก็จะมีแบบซีนที่
ให้ไปดู
อยากให้ไปดูมันมีซีนที่แบบได้เข้ากันแบบเข้มข้นก็มี
เขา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 
ตรงนี้มันก็ใจปักแล้วเลย
ใช่ใช่
รอดูดีกว่าเดี๋ยวไม่สบาย
ใช่
พี่ปอนเอิร์ธ
เอ่ออันนี้ก็จะเป็นการกลับมาช่วยเหลือเพื่อนๆครับเป็นแก๊งหมอที่ในเมื่อเราไปถึงฝั่งแล้วก็อยากให้เขาตามเรามาเนาะเราก็จะเป็นคนที่เขาคอยปรึกษาคนที่เขาไว้ใจอย่างผมในเรื่องพี่ฮิวก็จะเป็นคนที่ฟ้าไว้ใจก็จะคอยปรึกษาแล้วคอยไปถามตลอดเวลาเขามีปัญหาครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ฟ้า
แล้วพี่อีสเตอร์ล่ะครับ
นี่ฮิวหรือปอนอ่ะ
พี่อีสเตอร์
อีสเตอร์ล่ะครับ
พี่อีสเตอร์ล่ะครับ
ตีกันนอนเหมือนเดิม ตีกันนอนเหมือนเดิมเพิ่มเติมใส่พระเครื่อง ชี้ใส่พระ
ใส่พระเครื่องสิ
ดาวซ้อนไว้ข้างหลัง
บางซีก็เห็นบางซีก็ไม่เห็น
เป็นกิมมิคเล็กๆน่ารัก
ใส่ใส่เสื้อช็อปแล้วเขาแบบดูมีพลังขึ้น
เข้านะใส่เสื้อช็อปมาเข้านะ
ทำไมเราเห็นได้ใส่เลยเราใส่มาเลย
ครับผม
บิวเวอร์
ต้องเป็นพี่มีนแล้วล่ะ
ผู้กำกับครับจัดการ
เดี๋ยวผมช่วย
โอเคครับผมเป็นยังไงก็ฝาก Fourever You Part สองด้วยนะครับผมทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งครับผมทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับอย่ารูปเยอะเดี๋ยวมัน
ครับแล้วก็สามารถรับชมออนไลน์ย้อนหลังนะครับรับชมออนไลน์ย้อนหลังนะครับที่แอป วี ที วี เท่านั้นนะครับแบบ uncut เลยครับ
แอปเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับตั้งใจกันมากๆจริงๆครับ
ครับ
เราจะได้เห็นความพิเศษยังไงบ้างในการร่วมกับ วี ที วี เดี๋ยวเราให้เชิญเชิญ
อ่าได้เลยครับ
บอก
ผู้บอกฮะ พี่นิวฮะไม่ใช่ฮะ สวัสดีครับ
มองไม่เห็นสวัสดีครับ
ตรงตรงกลางเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับไหวไหวได้ไหม
นั่น
It's okay.
บอกว่านอกจาก part นี้เราจะได้ดูแล้วแล้วในซีรีส์เรื่องต่อไปล่ะ
ซีรีส์เรื่องต่อไป
หมายถึงว่าของของคู่สองคู่เราจะได้เห็นในต่อกันเลยไหมคะในใน วี ที วี
แน่นอนครับ ถ้าเป็นซีรีส์ Project Forever You ทุกๆ part ต้องอยู่ที่ วี ที วี แน่นอนนะครับเพราะจริงๆแล้วตั้งแต่ part แรกเราก็ประสบความสำเร็จมากๆ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับ ในต่างประเทศด้วย ซึ่งคราวนี้กลับมาในโปรเจกต์ใหม่แล้วนะครับ part part ทูนะครับ BesideTheSky ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันวันที่ ยี่สิบ นี้แล้วนะครับผมเชื่อว่าในเนื้อเรื่องของโปรเจกต์ part นี้น่าจะมีสีสันใหม่ๆผมได้ยินมาว่ามีการเพิ่มความโรแมนติกเรื่องของ love line มากขึ้น มีดราม่าเล็กน้อยให้คนดูได้ลุ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นสีสันอีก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 หนึ่งอีกอย่างหนึ่งของของเรื่องนี้นะครับ ที่คนดูสามารถที่จะติดตามได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับในในช่วงของในส่วนของ Uncut Version ก็ติดตามได้ที่ วี ที วี เท่านั้นนะครับ
ครับผม special แน่นอน uncut บน วี ที วี
Uncut บน วี ที วี เท่านั้นครับ ยังไม่ได้ดู <laughs> ดูไปเดี๋ยวแบบคนมาแอบถาม spoil <laughs> ไม่อยาก
อยากถามเลยว่า spoil ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้เรื่องนี้ต้องดูพร้อมๆกันดูคนเดียวไม่ได้ต้องดูกับเพื่อนด้วยนะจะได้จิกหมอนข้างไปพร้อมๆกัน
จิกหัวกันจิกหมอน
จิกหมอนจะจิกโซฟาอะไรก็ได้จะจิกเพื่อนข้างๆก็ได้นะว่าฟินแน่นอนนะครับ
ไหนลองสิ
ผมขอ spoil
ไม่ดี กูโดน
ไม่ใช่ผมนะน้อง
อ๋อฉากฉากในนิยายที่ทุกคนรอคอยนะครับผมก็จะผมว่าทุกคนน่าจะแบบว่าสมหวังแน่นอนได้แบบได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ตามที่คิดไว้แน่นอนครับผม
ว้าว
บอกบอกได้แค่นี้บอกไม่ได้ครับผมบอกบอกเป็นหินแค่นี้ครับผม
ไม่เป็นท่าทางได้ไหม
ไม่ได้จริงๆเพราะว่า
ไปปุ๊บรู้เลยใช่ไหม
แต่ว่าคือมันเป็นนะฮะก็
คือบางทีเวลา
มันดีอะ
เวลาเราลงอะไรไปอย่างเงี้ยแบบว่าก็ก็จะขึ้นมาแล้วมันตรงกันแบบ
ใช่
ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
อืมคือเวลาเราลงลงแท็กในใน X นะครับไม่ว่าจะเป็นฉากไหนก็ตาม คือเราแฟนๆก็จะรู้ว่าเฮ้ยฉากนี้คือซีนนี้สามารถแบบเขียนเป็นคำพูดออกมาได้เลยว่าพี่ต้นฟ้าพูดว่าอย่างนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยไม่สามารถบอกได้เยอะมาก แต่ว่าผมมั่นใจว่าทุกคนได้สมการรอคอยแน่นอนครับ
แล้วจะแบบถอดมาแบบเป๊ะๆเลยไหมคะ หรือว่าแบบมีเสริมเข้าไปอีก
อันนี้ต้องพี่มีนอ่ะถอดไปเป๊ะไหม
คุณมีน
ก็มี
ได้ขนาดไหนเชิญคุณมีนคุณมีน
ก็ก็มีมีมีเสริมบ้างมีแบบว่าตามแบบ จริงๆเราจะยึดอ่าหลักจากนิยายก่อนนะครับให้มันแบบว่ามีความใกล้เคียง
อ้าว
มีความใกล้เคียงมากที่สุดเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะมีการเติมแต่งเข้าไปเล็กน้อยให้มันดูแบบมีความน่ารักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รับรองว่าฟินทั้งแฟนนิยายแฟนซีรีส์เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโอเคจบ
พี่เมย์ขยับขึ้นมา
หรืออะไร
ตกไฟครับตกไฟ
อ่ะถ่ายรูปด้วยกันครับอ่ะคุณมีนคุณมีนคุณมีนหรือเราอ่านข้างกันนะ
ผมพยายามนะ
มันจะมืด
ตอนนี้กอดต้นหลิวแล้ว
มือถือกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม